ดิฉันเคยสัมภาษณ์เคยถามกับผู้นำที่เป็นภาคประชาชน เป็นคนมีความรู้ของกัมพูชาว่าคุณคาดหวังยังไงกับฮุนมาเน็ตเขาก็บอกว่าฮุนเซนเนี่ยตกข่าวตกขอบไปแล้วหมายถึงล้าสมัย คนรุ่นใหม่ของกัมพูชานะคะ บอกฮุนเซนเนี่ยล้าสมัยไปแล้ว เพราะฉะนั้นการส่งไม้ให้ฮุนมาเน็ตเขาหวังว่าฮุนมาเน็ตซึ่งเรียนจบโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ของอเมริกา และก็เรียนปริญญาโทด้านเศรษฐศาสตร์ที่นิวยอร์กและก็เรียนปริญญาเอกที่อังกฤษด้านเศรษฐศาสตร์ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ แต่เมื่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีเขาทำงานไม่ได้ พ่อก็ยังมีบทบาท เพราะฉะนั้นมันมันก็เหมือนเมืองไทยถูกไหมคะคุณทักษิณก็เป็นนายกถึงสองสมัย ก็ทั้งโฆษณาชวนเชื่อทั้งทำอะไรมากมาย และแกก็คงหวังว่าลูกแกเดินตามแกตั้งแต่แปดขวบอ่าองค์หญิงพอออกมาจริงๆ องค์หญิงก็ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่รู้สี่ไม่รู้แปดและไอ้ที่เรียนหนังสือมาใช้อะไรไม่ได้เลย อันเนี้ยพ่อเขาผิดหวังแน่ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน พ่อเขาก็ผิดหวัง และประชาชนกัมพูชาก็ผิดหวังกับตระกูลนี้ และดูบ้านเขาสิ ใหญ่ยิ่งกว่าพระราชวังของกัมพูชา ผู้ที่ใช้ชีวิตสมถะที่สุดคือสมเด็จสีหมุนี ในขณะที่ฮุนเซนใช้ชีวิตราวกับพระราชา เห็นไหมคะ ตรงนี้แหละถามว่าคนกัมพูชาซึ่งลำบากต้องมาทำงานในประเทศไทย ต้องพึ่งพา เขาไม่รู้สึกรู้สาเหรอ เขารู้แน่นอนว่าผู้นำของเขาเอาแต่ประโยชน์ตน และธุรกิจทั้งหมดในกัมพูชาอยู่ในเงื้อมมือของตระกูลฮุนทั้งสิ้น แม้แต่ธุรกิจสีเทา ด้วยเหตุนี้แหละทำถึงแบนกัมพูชา เพราะว่าการฟอกเงินทั้งหลายแหล่ผ่านบริษัทซึ่งเป็นหลานฮุนเซนเห็นไหมคะแม้แต่ทูตไทยยังเป็นหลานฮุนเซนเลย ทั้งหลายแหล่ตระกูลฮุนคุมหมด ตรงนี้ที่คนกัมพูชาเนี่ยเจ็บลึก เราถึงต้องแย้งเลยบอกว่าเฮ้ยอย่างโง่ แยกแยะให้เป็น ภาคประชาชนไม่ได้อะไร แล้วอยู่ปล่อยให้ฮุนเซนคุมคุมทั้งหมดประเทศ แล้วเขาใช้ชีวิตหรูหราแค่นาฬิกาเรือนเดียวสามร้อยล้านนะคะ แล้วเขาไม่ได้มีเรือนเดียว แล้วดูบ้านเขาที่เรือนเคยไป แล้วก็ได้เห็นน่ะนะคะว่ามันฟ้ากับเหว ตรงนี้คนกัมพูชา เราก็ต้องสื่อสารถึงพี่น้องกัมพูชาให้รู้ว่าอย่างโง่ วันนี้ได้เวลาที่คุณต้องลุกขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะคุณจะปล่อยให้ตระกูลฮุนคุมทั้งประเทศ แล้วคุณเอ่ออยู่อย่างยากแค้นลำบากได้ยังไง เราก็สื่อไปในบรรดาเพื่อนทั้งหลายแหละที่รู้จัก ยี่สิบ กว่าปีเราก็มีพรรคพวกในกัมพูชาเยอะ เราบอกพวกมึงอย่างโง่